เล่นเกม นอนไม่หลับเลยทำไงดีนะ เฮ้ยต้องไปหาคุณป้าอาริกาโตะซะละ คุณป้าอาริกาโตะทำไงดีผมนอนไม่หลับเล่นเกมมากเกินไป
นอนไม่หลับเหรอ อ๋อป้ามียานอนหลับเอาไหม
เอาสิ
อ่ะหลับไปเลย
ชิบหาย
เนี่ยเดี๋ยว
อ้าวจะเอาใช่ไหม ร้านไอติมเปิดแล้วครับ
โอ้ร้อนร้อนโคตร มีไอติมไหมอ่ะ
ไอติมเหรอมีนี่ไงเลือกได้เลย
เอาเหรอโอ้แล้วมีไอติมถั่วไหมอะไอติมรสถั่ว
โอ้โหอย่างนี้กูให้เครื่องผลิตไอติมเลยสัตว์
เอ้า อะไรเนี่ย ไอเครื่องผลิตไอติมกันเหรอฮะ
เธอเด้
เอ้าเฮ้ยทำไมปล่อยลูกบอลไม่ได้วะ
สวัสดี ก็มึงไม่ได้รีโหลดไง
เอ้าชิบหายไอ้
ควาย ดูท่านอนพระดิ โอ้โหเช้าเนี่ยอากาศสดใสจุงเบย
เห็นลิงบินได้ไหม
เฮ้ย ไม่เคยรู้จักแต่ฮาลัมเบ้อะ อ๋อชิบหายแล้ว โอ้ไม่ลาก่อน จะสู้เหรอ ลาก่อนโลกนี้ <laughs> ฮาลัมเบ้ลาก่อน
เธอเคยเกี่ยวเบ็ดหรือเปล่า
ไม่เคยเกี่ยวแต่นกโดโด เนี่ยอย่างเงี้ยเกี่ยวนกโดโด
อ๋อโดโด้แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าโง่โง่
โง่พอง
โอ้ยิ่งกว่าอีสานอีก เมื่อวานครับ
อะไรครับ
พ่องตาย พ่อ
อ๋อมาดูกันมาของใครยาวกว่านะ
ต้องเป็นของข้าอยู่แล้วดูความยาว โอ้โหสุดกำแพง
โอ้โคตรยาวเลย
ไหนของเจ้าล่ะ
เดี๋ยวดูนี่ของข้าสิยาวกว่า
เอาดิ
กางเกงเอ๋ยจงเปิด
โอ้ มีสองอันด้วยเหรอเนี่ย เราอยากได้เพลงอยากฟังเพลงพี่ตูนมากเลยอยากฟังเพลงยาพิษ
อ๋อยาพิษเหรอเรามีนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อถึงแล้วอ่ะ เฮ้ยนายเป็นคนพากย์อะไรเหรอ
อีสาน
อ๋อ โอ้ยต้มแกงกะหรี่ครับผมอยู่เหรอครับเนี่ย
ใช่
เท่าไหร่ครับ
พอจะมีสัก200ไหม
ไลน์มาแป๊บนึง200อะไรเหรอครับ
อ๋อ200 200ที่มันจะตายกัน
ห้องกูแทงเว้ย
เกจิวันนี้ไปกินข้าวด้วยกันเปล่า
อ๋อได้เลยพี่ไป
ไป
ถึงแล้วเหรอพี่นี่นะเหรอ ร้านอาหารที่เขาล่ำลือกันน่ะ
ใช่ร้านนี้นี่แหละ
เราไปยิงป้ายเข้าไป
บอกเลยนะว่าอร่อย
โอเค
มาตามมาทางนี้
เออ อ่ะกินข้าว
กินแป๊บ
อร่อย เฮ้ยเริ่มฉุนๆแล้ว ไอสัตว์ฉุนชิบหาย
ชิบหายแล้วแกงกะหรี่เนี่ยมันมาฉุนดีกว่า
อ้าวเหรอ สวัสดีครับผมจะมาสอนทำอาหารขั้นแรกต้องสับวัตถุดิบที่อยู่บนโต๊ะ มันคืออากาศสับอากาศไปเลย และขั้นสุดท้ายต้องใช้ดาบยาวหน่อยแล้วในการสับคนดู เฮ้ยมาลองกันไหมใครมันหนักกว่ากัน
ได้เอาเลย
มา เอามึงใช้ค้อนไอสัตว์ขี้โกง
เอาชิบหายแล้วเฮ้ย
ลาก่อน เอ้ย มีอะไรเจ้าพระ
อ๋อเดี๋ยวจะพาไปดูความสมดุลของความชั่วความดี
ไหน
เนี่ยเห็นไหมมังกรมันกินกันสองตัว
แปลว่าอะไรล่ะ
เป็นความชั่วความดี
ไม่เห็นต้องสมดุลเลยความชั่วต้องชนะ
ไอ้ชั่ว
ก็ดีนะ